เพื่อนหญิงพลังหญิงเวอร์ อั้มพัชราภาจับมือโยเกิร์ตคว้าช่อดอกไม้งานแต่งนาตาลีฟลุคคนทั้งงานเฮลั่น เป็นงานฉลองมงคลสมรสที่ยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอย ที่เลื่อนมาถึง 4 ปีเพราะสถานการณ์โควิดค่ะสำหรับคู่ของนาตาลีเจียวรานนท์และฟลุคเกริกพล ที่ถูกจัดขึ้นในวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพโดยบรรยากาศในงานค่ะอบอุ่นและอบอวลไปด้วยรอยยิ้มความสุขของเจ้าบ่าวเจ้าสาว และแขกคนสำคัญทั้งในและนอกวงการ ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างล้นหลามค่ะ และไฮไลท์สำคัญของงานอยู่ในช่วงการโยนช่อดอกไม้ของเจ้าสาวที่มีบรรดาสาวโสดทั้งหลาย มายืนรอกันอย่างสนุกสนานค่ะ และงานนี้บอกเลยว่าเฮกันทั้งงานค่ะ เมื่อช่อดอกไม้ของเจ้าสาวลอยเข้ามือตัวแม่อย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อ เหมือนจับวางแบบเป๊ะๆไม่รู้ว่าปีนี้จะมีคู่เหมือนที่หมอดูชื่อดังทำนายทายทักไว้หรือเปล่านะคะ แถมงานนี้ค่ะเจ้าตัวยังเกี่ยวก้อยสาวโยเกิร์ตณัฐชา ที่เพิ่งประกาศโสดหมาดๆขึ้นไปบนเวทีด้วย เป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขมากจริงๆค่ะ